เมื่อเราได้เพกาเหี่ยวมาเรามาดูนะคะว่าเราจะจัดการยังไง ล้างน้ำค่ะ หั่นชิ้นให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็เอาไปแช่น้ำค่ะ แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นค่ะ หมูทอดขี้มิ้นนะคะ เราต้องล้างหมูให้สะอาดนะคะ ซาวกับเกลือค่ะ 2 น้ำนะคะ จับหมูดูไม่ให้มันลื่นนะคะ เป็นอันใช้ได้ค่ะ จากนั้นก็มาเตรียมเครื่องค่ะ ตะไคร้ค่ะ กระเทียมค่ะ พริกไทย แล้วก็ขี้มิ้นค่ะ เกลือค่ะ โขลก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 นะคะ ตำให้ละเอียดนะคะ แล้วเราก็มาคลุกกับหมูค่ะ คลุกกับหมูนะคะ แล้วก็ใส่ด้วยน้ำปลาค่ะ ปรุงรสนะคะ คลุกคลุกคลุกให้เข้ากัน เราจะแยกหมูกับเครื่องออกจากกันนะคะ เราจะทอดหมูก่อนนะคะ แล้วเราก็ตั้งกระทะค่ะ ใช้น้ำมันไม่ร้อนจัดนะคะ ใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ ค่อยๆทอดค่ะ เมื่อทอดหมูเสร็จเราก็เอาเครื่องที่เหลือนะคะ มาผัดนะคะ ใส่ปรุงรสด้วยน้ำตาลโตนดนิดนึงนะคะ เรียบร้อยจ้า
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแม่น้องปุณนะคะ วันนี้กับปลาร้าค่ะ แจ่วปลาร้าทรงเครื่อง กับหมูทอดขมิ้น ใต้กับอีสานค่ะ มาค่ะทุกคน มาอร่อยกับแม่น้องปุณเลยค่ะ หิว เหนื่อย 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 อันนี้ แม่น้องปุณมีวิธีทำให้นะคะ เพราะว่าอันเนี้ยแม่น้องปุณต้องการเอามาคลุกข้าว อร่อยมากค่ะ คลุกข้าวกินกับปลาร้าทรงเครื่อง แซ่บ โรยโรยโรย เพกา เพกาเหี่ยว ฝักละ 10 บาท แม่หาให้มา ความเหี่ยวของผักไม่เป็นอุปสรรคของแม่น้องปุณนะคะ เพราะมีวิธีการจัดการ มาละ แซ่บ เนาะ ตื่นมาก็ทำงานบ้านค่ะ กว่าจะเสร็จ ชีวิตคนทำงานเป็นลูกจ้างเขาก็อย่างนี้แหละ ชอบกิน ไอ้ขมิ้นที่เหลือจากการทอดหมู อร่อยนะคะ ลองดูเอามาคลุกข้าวร้อนๆทิ้งแบบ จ้ำข้าวเหนียวด้วยนะ สีมันไม่สวยเพราะว่าแม่น้องปุณอะ เอา พริกไทยอะตำลงไปเลยที่จริงอะพริกไทยยังไม่ต้องตำแต่ว่ามันต้องใช้เป็นพริกไทยผงแต่แม่น้องปุณมีพริกไทยเม็ด มันก็ ทำให้สีไม่สวยนิดนึง แต่ก็กินได้เหมือนเดิม จากเหี่ยวๆ แต่ถ้าใครกินไม่หมดภายในหนึ่งพักซื้อมาแล้วยังกินไม่หมดนะคะเพกา ให้ ใส่ในตู้เย็นไว้อย่างนั้นแหละค่ะแต่ก็คือใส่น้ำลงไปนะคะแล้วก็ใส่เพกาลงไปแล้วก็แช่ตู้เย็นแล้วก็เปลี่ยนน้ำทุกๆวันนะคะ กินได้เป็นเดือนค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้แม่น้องปุณขอตัวไปดูหลานก่อนนะคะ เอากับข้าวไปให้เขาก่อนค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะ ขอบคุณ